ขอเชิญพุทธศาสนิกชน และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมทำบุญงานกฐินสามัคคี ซ่อมแซมหลังคาโบสถ์ และศาลาริมน้ำ ณ วัดใหม่ยายแป้น แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร โครงสร้างหลังคาโบสถ์วัดใหม่ยายแป้น สร้างจากไม้ อายุกว่า 60 ปี มีการบูรณะซ่อมแซมครั้งสุดท้ายเมื่อปีพ.ศ. 2514 และใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน แต่เนื่องจากปีนี้ มีปริมาณน้ำฝน ที่ตกลงมามากกว่าปกติ ประกอบกับโครงสร้างของหลังคาที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา จึงส่งผลให้เกิดรอยรั่วซึม ตามโครงหลังคา จนทำให้โครงสร้างของหลังคาที่เป็นไม้ไม่สามารถรับน้ำหนักได้ไหว ทุกครั้งที่ฝนตกหนัก น้ำก็จะไหลซึมลงมาท่วมพื้นที่ภายในของโบสถ์ วันนี้จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมทำบุญงานกฐินสามัคคี เพื่อซ่อมแซมหลังคาโบสถ์และศาลาริมน้ำ ทุกท่านสามารถร่วมทำบุญบริจาคได้ที่ กองทุนพัฒนาวัดใหม่ บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่ 0260274860 มาร่วมทอดกฐินใหญ่ในครั้งนี้ เพื่อส่งต่อบุญและความดีที่ยั่งยืนต่อไป